สวัสดีครับ ผมชื่อว่านับหนึ่ง วันนี้เรียนวิทยาศาสตร์คาบแรกครับ สวัสดีจ้ะ ครูชื่อว่าซินเทียนะจ๊ะ ครูน่ะเป็นครูฝึกสอนนะจ๊ะ ครั้งแรกที่ผมเห็นครูซินเทีย ผมน่ะก็ถูกโฉลกมากๆเลยล่ะครับ ตอนที่ครูซินเทียเพิ่งเข้ามาสอนแรกๆ เพื่อนๆในห้องผมก็ตั้งใจเรียนอยู่ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆ เพื่อนๆของผมน่ะก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ ครูซินเทียจึงได้ว่าเพื่อนๆในห้องของผม เพื่อนๆของผมต่างไม่พอใจและโกรธครูซินเทียกันเป็นอย่างมาก และได้แอบเอาคุณครูซินเทียไปนินทาลับหลัง
นี่ๆ แกน่ะรู้จักครูซินเทียไหม ตอนแรกๆเข้ามาน่ะก็ทำเป็นแอ๊บใจดี แต่หลังๆนะสิ ใจร้ายมากๆเลย มาด่าพวกฉันน่ะ
โห แย่มากๆเลยอะ ผมน่ะสงสารครูซินเทีย ทุกครั้งเมื่อถึงคาบวิทยาศาสตร์ ผมน่ะก็จะตั้งใจเรียนเป็นพิเศษเลยล่ะครับ แล้วก็คอยส่งงานที่ครูสั่งอยู่เสมอ เก่งมากๆเลยจ้ะนับหนึ่ง แล้วก็คอยคุยเป็นเพื่อนอยู่กับคุณครูซินเทีย จนตอนนี้ข่าวการนินทาของครูซินเทียมันก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีบางพวกที่แต่งเรื่องขึ้นมาเอง เพื่อที่ครูซินเทียจะได้ดูเป็นคนผิด ที่หนักกว่านั้นก็คือครูซินเทียโดนเขียนด่าบนโต๊ะด้วย แล้วช่วงนั้นครูซินเทียก็ไม่ค่อยมาสอนอีกเลย แน่นอนครับว่าเพื่อนๆในห้องของผมต่างดีใจกันทั้งนั้น แต่คงไม่ใช่ผม ผมเป็นห่วงจึงได้ถามคุณครูที่สนิทกับครูซินเทียมากที่สุด อ๋อ ถ้าเกิดว่าเป็นครูซินเทียนะ ลาออกไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะจ้ะ ตอนที่ผมได้ยินนั้นผมอะตกใจมากๆเลย แต่ผมก็ต้องทำใจและยอมรับกับครูวิทยาศาสตร์ที่มาสอนใหม่ให้ได้ และตอนนี้ผมน่ะก็ได้จบม.3 แล้วล่ะครับ เมื่อขึ้นม.4 ผมนั้นจึงได้ย้ายมาที่โรงเรียนใหม่ เอาจริงๆนะ ฉันน่ะก็แอบคิดถึงครูซินเทียอยู่เหมือนกัน สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.4 ที่น่ารักทุกคน คาบแรกเราก็จะเรียนวิทยาศาสตร์กันนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยค่ะ เอ๊ะ นี่เราหลอนหรือเปล่า แต่นี่มันก็ครูซินเทียจริงๆนี่นา เดี๋ยวก่อนครับคุณครูซินเทีย ครูซินเทียจำผมได้หรือเปล่าครับ ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะนับหนึ่ง จริงเหรอครับ ผมน่ะดีใจมากๆเลยนะ ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ เป็นเด็กดีแล้วก็เรียนเก่งอะ ผมน่ะก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ครูไม่ได้ล้อเล่นนะ ครูพูดจริงๆ ขอบคุณครับคุณครูซินเทีย จ้า นับหนึ่งน่ะ ไปเรียนเถอะ เดี๋ยวครูว่าเอา นักเรียนจ๊ะ วันพฤหัสที่ 13 เป็นวันครูนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราไม่มีการแข่งทำพานค่ะ นักเรียนสามารถนำพวงมาลัยมาไหว้คุณครูที่ตัวเองรักได้นะคะ งั้นเราร้อยพวงมาลัยมาให้ครูซินเทียดีกว่า เมื่อถึงตอนเย็นผมนั้นก็รีบกลับบ้าน เพื่อที่จะมานั่งทำพวงมาลัยครับ ผมน่ะใส่ใจในรายละเอียดของพวงมาลัยอันนี้มากๆเลยนะ เพราะว่าเหมือนตอนที่ครูซินเทียคอยดูแลเอาใจใส่ผมยังไงล่ะ และเมื่อถึงเช้าวันต่อมาผมก็ทำเสร็จแล้ว นับหนึ่งเธอน่ะอุตส่าห์ร้อยพวงมาลัยมาไหว้ครูเลยเหรอจ๊ะ เก่งมากๆเลยจ้ะ ครูน่ะภูมิใจในตัวของเธอมากๆเลยนะ นับหนึ่ง ผมรักครูซินเทียนะครับ ครูน่ะก็รักเธอเหมือนกันนับหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคุณครูที่ผมรัก ซึ่งเรื่องนี้เป็นตอนพิเศษสำหรับวันครูนะคะ ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พอดีว่าคิดไม่ออกแล้วจริงๆอะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ